ปวดก้นชาร้าวลงขาอาการแบบนี้เนี่ยมักจะเจอในวัย 40 ขึ้นไปค่ะ ก็คือเป็นวัยที่ทำงานมาสักพักแล้วมันเริ่มเกิดเอฟเฟกต์ต่อร่างกายแล้ว อย่างพวกพนักงานออฟฟิศที่ต้องนั่งทั้งวันจะเป็นกันเยอะมากค่ะเพราะนั่งทั้งวันไม่ต่ำกว่า 8 ชั่วโมงเลย อาการแบบนี้นะคะ คืออาการกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทค่ะ หรือเรียกง่ายๆก็คือสลักจมนั่นเอง มันจะปวดตรงก้นนะคะ ปวดไปยังขาด้านหลัง เวลากดไปที่ก้นเนี่ยมันจะเจ็บค่ะ บางคนชาที่ขาร่วมด้วย ซึ่งวิธีบำรุงเนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ เช่น ลุกยืดตัวทุกๆ 1 ชั่วโมง หาเก้าอี้ที่เหมาะสมกับสรีระ การบริหารกล้ามเนื้อ หรือแม้กระทั่งการทานอาหารเสริมที่มีสารอาหารบำรุงพวกกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นและเส้นประสาทค่ะ ทานตัวนี้เข้าไปนะคะ กระดูกที่มันเคยสึกเนี่ยก็จะได้รับการฟื้นฟูค่ะ เพราะว่ามีสารสกัดจากแคลเซียม แมกนีเซียม คอลลาเจน type 2 อยู่ค่ะ 3 ตัวนี้นะคะ มันจะเข้าไปเพิ่มมวลกระดูกให้หนาแน่นขึ้นค่ะ เพิ่มน้ำในไขข้อได้ด้วยนะคะทำให้การขยับเนี่ยดีขึ้น แล้วยังมีพวก zinc amino acid chelate นะคะ วิตามิน D3 นะคะ สมุนไพรอย่างเก๋ากี้แดงและเมล็ดองุ่นด้วยค่ะ สารสกัดพวกนี้นะคะ มันก็จะยิ่งไปส่งเสริมนะคะ ให้มันฟื้นฟูดีขึ้นค่ะ ทั้งลดปวด ลดชา ลดอักเสบได้ดีเลย